ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ ค่ะงวดที่ผ่านมาแนวทางของเพิ่นเป็นแบบนี้นะคะเพิ่นให้คลิปแรกนะคะ ก็เขานะคะ เขา36เพิ่นให้36เลข63บนนะคะ คลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยืนยันคือเก่าตัวเน้นก็คือ36นะคะ เลขออก63บนนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ อาจารย์คนพิษณุโลกให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วหน่อยหน่อยโตนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลก งวดวันที่1 เมษายน 2568 นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์โชคดีไหมคะ
<laughs>
เสียงหัวเราะโชคดีอีกแล้ว แถวบ้านอาจารย์เขารับอยู่ใช่ไหมคะ3663
ครึ่งเดียว
เหมือนกันเลยแถวบ้านนนทิยาจ่ายครึ่งเดียวนะเลขตัวนี้
ครับจ่ายครึ่งเดียว
บางเจ้าก็จ่ายแค่30% มัน
โอ้โห 30% เลยเหรอ
บางเจ้าก็คืนเลย <laughs> ซื้อไปแล้วรับไปแล้วก็เอามาคืนอย่างเงี้ย เสียดายเนาะมันเป็นเลขอั้นดังดังทั่วไทยทั่วโลก
ที่ได้เนื้อคือสามตัว
ใช่สามตัวถ้าเราจับถูกก็อาจจะไม่อั้นสี่
เพราะสามตัวมันไม่ได้อั้น
เอ้ห้า ใช่53 536 563ไม่อั้น
ครับ
งวดนี้ทำมาแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ฝันไหมมีเลขฝันไหม
เลขฝัน ยังไม่มี
ยังไม่มีมีแต่เลขสูตร
แต่ผมก็ไม่นึกเลยว่า มาชนกับ เลขแม่ อะไรนะ
อ๋อแม่กายเหรอ
เลขดังอ่ะ
ใช่เลขดังของแม่กายบางคนถ้าคนในมองในโลกที่
เออใช่ใช่
<laughs> ที่ใจไม่กว้างพอก็คงคิดว่าเราเรียนแบบแต่จริงๆมันมาเหมือนกันได้
ก็ ผมทำตั้งแต่วันออกอ่ะวันที่ออกเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ แต่มันจะมาคล้ายๆกันคนมันก็มาเหมือนกันได้แต่คนไม่เข้าใจก็จะว่าเราไปลอกการบ้านคนอื่นแต่จริงๆมันไม่ใช่มันอยู่ที่ความคิดของคนคนคิด <laughs> มองโลกในแง่ดีก็ดีมองโลกในแง่ร้ายก็ร้ายแล้วแต่ใครมันห้ามความคิดไม่ได้
ตั้งแต่894มาแล้วเนี่ยชนกับแม่กายตลอดมาเลยเนี่ย
แล้วงวดนี้ชนไหม
งวดนี้ก็ชนครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าชนนี้แสดงว่าจะเข้าเหรอคะอาจารย์ แล้ว
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
ตัวที่ชนนี้มั่นใจไหม
มันจะมีอยู่สองหาง
อ๋อ
จะมีอยู่สองหาง
มันก็มีสิทธิ์มาเหมือนกันได้
มัน มัน สองเอาสองคลิปเนาะ
เอาโค้งสุดท้ายคลิปหนึ่งแล้วอันนี้คลิปหนึ่ง
ครับ
ที่ยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ งวดนี้ไม่เยอะงวดนี้ไม่เยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวสมุดอยู่ไหน ให้ลงสี่ตัวไปเลย
ลงสี่ตัว ให้ FC จับวินเหรอคะอาจารย์
เป็นเลขสี่ตัว
เอาเลขสี่ตัว
อย่างงวดที่แล้ว
เลขสี่ตัว
เนี่ยมันได้แบบนี้
สี่ตัวมันมากี่ตัวอาจารย์
มันได้ งวดที่แล้วมันเลขสี่ตัว สี่ตัวมาสามตัว
สี่ตัวมาสามตัว
ครับอันนี้งวดที่แล้วนะมีสามมีสี่มีห้ามีหก
อ๋อ มีสามมีสี่มีห้ามีหกมีสามมีสี่มีห้า
ครับอันนี้งวดที่แล้วนะ
มีหกโอ้มันก็เข้าสามตัวสิอย่างเงี้ย
ครับเข้าสามตัว ผมจับเนี่ยมันเหมือนกับคนมันจะถูกเนาะ ผมจับเอาสามเนี่ยมาเป็น5 5 6 3ไปเลยไง
อ๋อ
งวดที่แล้วอ่ะ
แล้วงวดนี้มันมีตัวไหนสี่ตัวมาสามตัว
งวดนี้มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสอง
มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสอง
ทีนี้ก็ต้องจับตัวเก้าเนี่ยจับเหมือนงวดที่แล้วใช่ไหม
เอาเก้ามาไว้ท้ายเหรอคะอาจารย์
จับ หลักหน่วยเลยเอาเก้าไปหลักหน่วย
ค่ะ เอาตัวไหนเป็นหลักร้อย เอาเลขศูนย์เหรอคะ
หลักร้อยนี่ศูนย์กับหนึ่งงวดนี้
มีศูนย์ 029 129อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลย
029 129แล้วสามตัวมีแค่สองคู่เหรอคะอาจารย์
ผมจับอีกคู่นึงจับไปเล่นๆนะ120
120อันนี้ตัดได้แค่สองคู่ใช่ไหมคะอาจารย์
สองตัวนี่
มี 29
เอาเป็นสามละกันสามตัวเนี่ยมี29มี09แล้วก็มี21
ฮะ 09แล้วก็มี21แล้ว20ล่ะ
20 20 เอา20อีกหางนึงก็ได้
อันนี้เป็นเลขบนหรือว่าบนล่างรวมกัน
บนอย่างเดียว
อ๋อบน
งวดที่แล้วล่างเนี้ยมันมาด้วยกันนะโอ้โห
แล้วข้างบนนี้เน้นชุดไหนคะอาจารย์
เน้นสองคู่เนี่ย129กับ029ก็หลักร้อย1กับ0นะ
อ๋อแล้วสองตัวก็เน้น29หางเดียวหรือว่าเน้นตัวอื่นด้วยสองตัวบนอาจารย์
สองตัวบนนี้ก็เน้นไป29กับ09
09
ข้างล่างวิ่ง9
ข้างล่างวิ่ง9 9มันจะมาบนมาล่างเลยเหรอ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
จับคู่
98 96
98 96
76
76ข้างล่างนี้เน้นตัวไหนคะอาจารย์
ล่างนี่96
96หางเดียว
96กับ8 98
9 98หมดสรุปแล้วหมด
ลง TikTok ไปเลย
<laughs> สรุปแล้วหมดแค่นี้เนาะ มันไม่มีเวลาทำค่ะอาจารย์คนพิษณุโลกงวดวันที่1 เมษายน 2568 4 ตัวมา3ตัวงวดที่ผ่านมามี3มี4มี5มี6มันออก563สำหรับงวดนี้4ตัวมา3ตัวมี9มี0มี1มี2จับคู่0 2 9 1 2 9 1 2 0เน้นที่029แล้วก็129 2ตัวบน0 09กับ29คือตัวเน้นรองลงมาก็จะเป็น21กับ20แล้วข้างล่างให้วิ่ง9จับคู่98 96 76เน้นที่98กับ96ตรงกันไหมคะอาจารย์
ส่ง
ดูในช่องเลย
ผมบอกว่าตอนเนี้ย คล้ายๆเขาจะโทรไปเอาแบบถามตัวเน้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะบางครั้งก็ไม่มีเวลาเนาะ
ครับผมก็บอกให้ดูสนธยาเลยตามนั้นเลย
ค่ะ ต่อไปสรุปว่าไม่อนุญาตให้ใครใช่ไหมคะอาจารย์
ครับไม่ให้ใครก็ไม่ให้
ค่ะค่ะ ค่ะขอโทษมากๆนะคะ บางครั้งก็ไม่รู้อ่ะคิดว่าเขาเป็นสาวๆจะโทรไปจีบอาจารย์ไงหนูก็เลยให้ เขาเห็นว่าอาจารย์เป็นคนโสดเนาะเขาก็อยากถ้าเราหวงเบอร์โทรกลัวเขาคิดเป็นอย่างอื่นไงก็เลยเออ ไหนๆเขาก็คนบ้านเดียวกันอาจจะไปช่วยซื้อของอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรมากเกินกว่านั้น ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับงวดนี้คงจะดังแตกสามตัว
ค่ะ สาธุค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะ เลขทุกอาจารย์นะคะแม้กระทั่งเลขความฝันเลขสูตรคำนวณมันสามารถ ไปคล้ายๆกันได้นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ